การยื่นถอนประกันตัว นะครับตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญา นะครับเพราะฉะนั้น คือทั้งหมดก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ยุติธรรม ที่พวกผมประกาศมาตั้งแต่ต้น ว่าพร้อมน้อมรับฟังคำสั่งศาล นะครับแล้วก็ทางพี่เจ๋งเองก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณและขอบคุณพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็จะได้ใช้สิทธิในการยื่นประกันตัว
ดำเนินการยื่นเมื่อไหร่คะ
เข้าใจว่าวันนี้คงจะไม่ทันนะครับแต่ว่าคงจะเป็นไปตาม ทีมกฎหมาย นะครับก็จะรับความพร้อมกัน
ส่วน มีการ ในก่อน
มีมีถึงขั้นตอนของการ นะครับ ว่าก็จะ
แล้วในส่วนของเงื่อนไขใหม่ที่ศาลได้กำหนดต่อจำเลยทุกคนนะครับทำให้การดำเนิน เคลื่อนไหวทางการเมืองของนปชเนี่ย ลำบาก
ก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากมากขึ้นครับเพียงแต่ว่าก็ต้อง ระมัดระวัง นะครับเพราะว่าสิ่งที่ศาลท่านได้วางเงื่อนไข นะครับพวกผมก็ไม่ไม่ขัดข้อง พร้อมรับฟัง
ในส่วนของการทำความเข้าใจกับมวลชนนะคะทางคุณณัฐวุฒิจะมีการพูดกับมวลชนยังไงให้เข้าใจว่า
ก็ ทางคุณวรวุฒิวิชัยยุทธและก็แกนนำที่เรา ได้มอบหมายกันไว้เนี่ยก็อยู่พี่น้องประชาชนตลอดนะครับแล้วก็ทันทีที่ศาลท่านมีคำวินิจฉัยถอนประกันคุณยศวริศเนี่ย ก็ได้ส่งสัญญาณมายังแกนนำที่อยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนให้อธิบายทำความเข้าใจ แน่นอนว่าอารมณ์ความรู้สึกของการเห็นอกเห็นใจ ของความเสียใจผิดหวังเนี่ยมีแน่ แต่ว่าผมยืนยันว่าคนเสื้อแดงเนี่ย ใช้เหตุใช้ผล และทุกคนมีวุฒิภาวะ ก็จะไม่มีการเกิดเหตุวุ่นวายหรือว่าความรุนแรงใดๆ มั่นใจได้เช่นนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ นักรบก็ต้องประสบชะตากรรม จริงๆไม่ใช่แค่คุณเจ๋งนะครับ เรายังมีพี่น้องเรา ที่ยังถูกคุมขังอยู่อีกจำนวนหลายสิบคน ที่ได้พยายามยื่นประกันตัวแล้วแต่ยังไม่ได้รับอิสรภาพ วันนี้คุณเจ๋งเป็นอีกคนหนึ่งที่สูญสิ้นอิสรภาพ ก็เป็นหน้าที่ที่พี่น้องซึ่งร่วมขบวนสู้รบ ก็จะต้องดำเนินการ ยื่นประกันตัว และก็ดำเนินการทุกวิถีทางภายใต้กรอบของกฎหมาย เพื่อให้พี่น้องเราเนี่ยได้ออกมาเคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้งหนึ่ง พี่เจ๋งแม้ว่าจะเป็นแกนนำ แต่ว่าความพยายาม ในการ ให้ได้รับอิสรภาพ ก็จะเหมือนเหมือนกับพี่น้องแนวร่วมคนเสื้อแดง ที่ยังคงถูกจองจำอยู่ ก็คงจะต้องเดินหน้าแล้วก็พยายามกันต่อไปครับ
จากคำสั่งศาลนะคะแนวทางในการต่อสู้ของสส
การของแกนนำหลังจากนี้จะ กล้าขึ้นเวทีกันอีกไหม
จะศาลนะคะ
ก็ คือส่วนที่ได้รับเงื่อนไขจากศาลไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า ถ้าไปดูเนื้อหาสาระเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงื่อนเงื่อนไขอะไรใหม่ไม่ว่าจะเป็นการห้ามออกต่างประเทศ หรือว่าเป็นการห้าม ก่อให้เกิดความวุ่นวายใดๆ ก็ คงจะต้องเคลื่อนไหวหรือว่าแสดงออกทางการเมืองอย่างรอบคอบมากขึ้น แล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับศาลยังไม่ได้ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความเห็นทางการเมืองหรือว่าแสดงออกใดๆภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญก็ยังสามารถทำได้อยู่ครับ
ผ่านไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กังวลไหมคะว่าทางห้าสสจะมีคำสั่ง
ก็มัน ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับเพราะว่าเส้นทางเหล่านี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่พวกผมตัดสินใจเลือกเดินเข้ามา แล้วก็เป็นการต่อสู้ ที่ไม่มีใครกดดันบังคับ เราเดินทางมาบนถนนการต่อสู้ด้วยหัวใจของเราเอง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บล้มตายหรือการไร้อิสรภาพเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้มาถึง แม้ว่าความรู้สึกเจ็บปวดต่อชะตากรรมของเพื่อน มันมีอยู่ แต่ทุกคนก็รู้ พวกผมมองตาคุณเจ๋งกอดกันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวไป ก็รู้กันว่าในหัวใจเนี่ยเมื่อเป็นนักรบ เมื่อพบกับสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่จะทำให้คุณเจ๋งผ่านวันเวลาแบบนี้ไปได้ก็คือหัวใจที่เข้มแข็ง ซึ่งผมเชื่อว่า ยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกจะผ่านวันเวลาแบบนี้ไปได้